สวัสดีค่ะ พบกับเนอีกแล้วนะคะ กับโปรโมชั่น Ford by เนนะคะ วันนี้นะคะเนก็อยู่ที่ ฟอร์ด ออโต้แกลเลอรี ปทุมธานีนะคะ เป็นโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่ง ห้า ปีซ้อนนะคะ วันนี้นะคะเนมีรถสวยๆนะคะ เป็น Ford Everest นะคะ คันนี้นะคะจะเป็นชุดแต่งนะคะ เป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ แบบ Spider นะคะ พร้อมกับล้อแม็ก fuel นะคะ คันนี้จะเป็น Everest Titanium Plus นะคะอันนี้จะเป็น Bi-Turbo ค่ะ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบสาม แรงม้านะคะ ให้แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะคะ คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ สิบ สปีดนะคะ มาพร้อมระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี นะคะ แล้วก็ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติต่างๆนะคะ แล้วเดี๋ยวนี้จะมาอธิบายนะคะ ในส่วนของ ระบบความปลอดภัยต่างๆ แล้วก็ความสะดวกสบายในการใช้งานนะคะ สำหรับชุดแต่งนะคะนี่ก็ เอาคันนี้มาให้ดูก่อนละกัน เทอร์โบคู่นะคะ คันนี้ก็เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ สี่คูณสี่ นั่นเอง คันนี้มาพร้อมกับชุดแต่งแบบ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ แบบ Spider นะคะ ซึ่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider คันนี้ทำเป็นสีดำด้านนะคะ แบบนี้เลย เปลี่ยนทั้งก็ทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งกระจังเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟ Mustang นะคะ ไฟ Mustang เราอัปเกรดนะคะ เป็นเป็นการอัปเกรดด้านในนะคะ เราทำการ ใส่นะคะ เป็นหลอดนะคะ Mustang สาม สามดวงแบบนี้นะคะ พร้อมกับไฟวิ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ ปกติจะมีเป็นไฟ Daytime Running Light นะคะ ซึ่งจะเป็นไฟ แอล อี ดี จะเป็นสีขาวนะคะ อันนี้เราก็ใส่เป็นสีเหลือง แล้วก็เวลาเปิดไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะเป็นไฟวิ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็วงแหวนในนี้นะคะ ก็จะใส่วงแหวนเพิ่มเติมนะคะ เป็นวงแหวน แอล อี ดี นะคะ ให้รถดูสวยขึ้นนะคะ ค่ะ มาพร้อมกับอ่าอันนี้จะเป็นยางนะคะ ยาง บี เอฟ Goodrich นะคะ อันนี้จะเป็น Max Fuel Fuel ลายอ่า Vapor ค่ะ ขนาดซีรีส์ของยางนะคะ คันนี้เป็นยาง บี เอฟ นะคะ ซึ่งผ้าใบหนา สิบ ชั้นนะคะ อดอกยางจะเป็นดอกยางแบบออฟโรดนะคะ เสียงไม่ดังนะคะ ตรงนี้การันตีได้เลยค่ะ ลูกค้าบางท่านกลัวแบบเสียงดังเนาะ ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ อันนี้เราใส่กันเดือนหนึ่งเราส่งรถกันประมาณ ห้าสิบ คันนะคะสำหรับ เอเวอเรสต์นะคะ ที่โชว์รูมเรานะคะ ของเราจะเป็นยอดขายอันดับหนึ่งนะคะ ห้า ปีซ้อนนะคะ เป็น เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการแต่งรถนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งล้อแม็ก แล้วก็ในส่วนของยางนะคะ เรามีการรับประกันนะคะ แล้วก็ชุดแต่งต่างๆ เราก็มีการรับประกันนะคะ แล้วก็ติดตั้งจากผู้เชี่ยวชาญชำนาญการอย่างดีเลยนะคะ ซีรีส์ของยางคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ สองเจ็ดห้าห้าห้า นะคะ อาร์ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นคิ้วล้อนะคะ เป็นสีดำด้าน ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นคิ้วล้อที่เป็นคู่กับชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ แบบ Spider นะคะ ตรงนี้ อันนี้ก็เพิ่งแต่งเสร็จนะคะ ก็รีบเอามารีวิวให้คุณลูกค้าได้รับชมกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคันนี้ต้องรีบไปส่งนะคะ เพราะว่าลูกค้าแบบอยากได้ <laughs> อยากใช้รถแบบด่วนมากเลยค่ะ คันนี้รีบแต่งแล้วก็รีบส่งลูกค้านะคะ คันนี้ติดฟิล์มเป็นฟิล์ม เอ เอ เซรามิกฟิล์มนะคะ ขนาดหกสิบแปดสิบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดู <coughs> ด้านหลังกันนะคะ คันนี้นะคะเป็นไฮไลท์เลยสำหรับไฟนะคะ ไฟท้ายคันนี้เนี่ยเป็นไฟท้ายแบบ GLC ซึ่งเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวมันจะเป็นวิ่งแบบนี้นะคะอ่าแล้วเวลาเราเบรกมันก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้จะเป็นโคมดำนะคะ มีให้เลือกสองแบบ เป็นโคมดำกับโคมแดงนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกโคมดำนะคะ เพราะว่ารถเป็นสีดำรถเป็นสีดำมันก็จะดูแบบดูดุแล้วก็ดูหล่อมากขึ้นนะคะ ดูเข้มมากเลยนะคะ แล้วก็ด้านท้ายตรงนี้เนี่ยใส่เป็นคาดท้ายค่ะ คาดท้ายจะเป็นคาดท้ายเอเวอเรสต์แบบมีไฟนะคะ แบบนี้เวลาเบรกเนี่ยมันจะเป็นสีแดง เวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยมันจะเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็ด้านด้านล่างเนี่ย อันเนี้ยเดิมทีมันจะเป็นสีเขาเรียกเป็นสีโครเมียม ทีนี้เราทำเป็นสีดำด้านนะคะทำเพิ่มทำเป็นสีดำด้าน คันนี้เรา wrap หลังคานะคะ ครึ่งคันเนาะรถสีดำอยู่แล้วก็ wrap หลังคาดำด้านอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อให้รถดูแบบดูสปอร์ตแล้วก็ดูดุมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่เลย ลูกค้าอยากได้แบบไหนก็ request เข้ามาได้ แล้วเดี๋ยวพามาชมท่อนะคะ ท่อของเราเนี่ยอันนี้เนี่ยใส่เป็นท่อ เอช เค ค่ะ เป็น เอช เค เอส นะคะ เราเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนท่อทั้งหมดนี้นะคะ เปลี่ยนแบบยกชุดเลยนะคะ แล้วก็ของเก่าเนี่ยเราคืนให้กับคุณลูกค้านะคะ ก็คือเราจะใส่ไว้ในรถให้กับลูกค้านะคะ อันนี้เสียงมันก็จะแบบ เอ่อ มันจะดูดุขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้รถออกตัวดีขึ้น ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะคะ ขับสบายๆนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะคะ อันนี้ก็ใส่เพิ่มนะเนี่ย เดิมทีมันมันมันจะเป็นแบบไฟแบบธรรมดาหลอดฮาโลเจนธรรมดาค่ะ อันนี้เราก็ใส่เป็น แอล อี ดี นะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็เปลี่ยนเปลี่ยนให้นะคะ อันนี้จะเป็นไฟท้ายแบบทับทิมนะคะ จะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะคะ เดิมทีจะเป็นหลอดฮาโลเจน อันนี้เราก็เปลี่ยนให้นะคะ นี่เลย เดี๋ยวขออนุญาตพาลูกค้าดูข้างในรถนะคะ อันนี้นะคะ เวลาเปิดนะคะ จะเป็นระบบสัมผัสแบบนี้นะคะ สามารถเปิดทางกุญแจได้ แล้วก็เป็นฝาท้ายแบบ hands-free ได้นะคะ เปิดแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะจะสังเกตว่าเราใส่ของนะคะ ได้ค่อนข้างจะบรรทุกสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดแต่งต่างๆ ที่เราต้องการคืนให้กับคุณลูกค้านะคะ เพื่อให้ลูกค้าเอาไปเก็บไว้เป็น spare นั่นเองค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นท่อทั้งใบเลยนะคะ เราใส่ได้นะคะ ข้างในของเราเนี่ยสามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง เก้าร้อยกิโลเลยทีเดียวนะคะ ตรงนี้นะคะ เวลาเราพับเบาะขึ้นมาเนี่ยจะเป็นเจ็ดที่นั่งนะคะ มี panoramic moonroof นะคะ อันนี้เนก็เปิด moonroof ไว้ให้ลูกค้าได้รับชมกันนะคะ ตรงนี้นะคะ ข้างในกว้างมากเลยนะคะ แล้วก็ใส่ของได้เยอะแล้วก็นั่งได้ทั้งหมด เจ็ด ที่นั่งนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดนะคะ อันนี้เวลาเราปิดฝาท้ายเราปิดตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ปิดทางเอ่อเป็นรีโมทก็ได้ หรือว่าจะใช้เท้าเตะนะคะ ก็ได้นะคะ ตรงนี้เป็นแฮนด์ปิด เดี๋ยวขออนุญาตพาลูกค้าชมด้านในนะคะ คันนี้นะคะเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองค่ะ มีระบบช่วยอ่าให้ช่วยลงทางชันนะคะ แล้วก็ระบบช่วยหน่วงนะคะ เวลาเราขึ้นทางชันนะคะ มีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่สามารถปรับได้ทั้งหมด สี่ โหมดนะคะ เป็นโหมดหิน โหมดดิน โหมดทราย แล้วก็เป็นโหมด snow นั่นเองค่ะ แล้วก็เบาะนะคะ เบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้าแบบคู่หน้าแบบนี้ค่ะ ไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ทางด้านคนนั่งและคนขับนะคะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านั่นเองค่ะ พร้อมพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ พร้อมปุ่มปรับเครื่องเสียงบนพวงมาลัย พร้อม cruise control พร้อม Adaptive Cruise Control นะคะ รักษาระยะห่างรถคันข้างหน้าค่ะ คันนี้นะคะจะมีระบบช่วยเบรกอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็เป็นระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะคะ ตรงนี้นะคะ คันนี้มี Navigator นะคะ แล้วก็จอเป็นจอขนาด แปด นิ้วนะคะ พร้อมกล้องมองหลังให้นะคะ ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติค่ะ คันนี้ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะคะ มีระบบช่วยจอดนะคะ ตรงนี้จะเป็นจอดเทียบข้างค่ะ แบบนี้จะเป็นจอดการจอดเทียบข้างนะคะ ก็จอดให้อัตโนมัติเพียงแค่เรากดปุ่มขับนะคะ ด้านในก็สวยนะคะ ตรงนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตพาลูกค้าชมด้านหน้าอีกรอบหนึ่งนะคะ คันนี้ราคาจำหน่ายนะคะ เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตอนนี้นะคะ เราแต่งให้แบบนี้นะคะ สามารถเลือกโปรโมชั่นได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือจะเลือกรับเป็นส่วนลดเงินสดนะคะ หรือเป็นส่วนลดเงินดาวน์ หรือว่าลูกค้าจะเลือกรับเป็นชุดแต่งแบบนี้นะคะ แต่งรอบคันอย่างนี้ ลูกค้าเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งได้เลยค่ะ บอกเนได้เลยนะคะ เนจัดการให้ และสำหรับวันนี้นะคะ เนก็ขออนุญาตจบคลิปรีวิว Everest ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ มีรถสวยๆเนจะรีบเอามาถ่ายรีวิวให้คุณลูกค้าได้รับชมกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ